เวลาหนูนำเสนอหนูหนูพูดนะหนูไปสอน วันนี้ค่ะครูอ่ะมีเรื่องจะมาบอกกับนักเรียนหลายอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งนโยบายของเรานะคะ มีทั้งหมดสองนโยบายเนาะมินเนาะมีนโยบายที่หนึ่งแล้วก็นโยบายที่สองอันนี้คือ infinity พอ infinity แบบไม่มีจุดสิ้นสุดนะมินนะ มันก็กลายเป็นว่าข้อความที่หนูสื่อสารออกไปสู่สากลน่ะมันเป็นข้อความที่แบบเละเทะเหลว ไม่น่าเชื่อถือเลยโอเคไหมดังนั้นให้หนูจำแบบนี้ สอง L ในการใช้มือประกอบการพูดมิ้น L ตัวที่หนึ่งคือ link link คือ ตอนนี้ค่ะ ธุรกิจของเรานั้นเติบโตขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ เติบโตไหม เติบโตขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ลิงก์ไหมคะ ไม่ลิงก์นะถ้าเติบโตต้องเป็นยังไงลูก เติบโตขึ้นเรื่อยๆอันนิ้วต้องชิดติดกันเห็นไหมเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ฟันโชะโชะโชะเพิ่มความหนักแน่น ถ้าหนูไม่ใช้ gesture หรือไม่ใช้มือในการประกอบการพูดเอาซะเลยนะ หนูจะกลายเป็นบัตรประชาชนและขยับปากได้ โอเคไหมถ้าอยากเพิ่มความหนักแน่นและความเป็นธรรมชาติ หนูต้องใช้ gesture หรือใช้มือในการประกอบการพูดด้วย โอเคไหมคะ ดังนั้น L ตัวที่หนึ่งคือลิงก์ข้อความและท่าทางต้องลิงก์กันด้วยเนาะ เปลี่ยนแปลงเรื่อยๆ นี่คือการหมุนพลวัตเปลี่ยนแปลงเนาะ เปลี่ยนแปลงไปข้างหน้าโน้มตัวไปข้างหน้าได้ โอเคไหมคะ นโยบายที่หนึ่งมาช่วยกันหน่อยค่ะ นโยบายที่หนึ่งอะตอมมาหนึ่งโชะนโยบายที่สองโชะมาฟันมือเลยค่ะทุกคน นโยบายที่หนึ่งปึ้งนโยบายที่สองสังเกตนะหนึ่ง infinity ดังนั้นมี L ที่สอง L ที่สองคือล็อก ล็อก ล็อกคือล็อกอะไร ล็อกข้อศอก ถ้าหนูล็อกข้อมือจะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ เราอ่ะมีนโยบายทั้งหมดสองนโยบายเนาะ นโยบายที่หนึ่งแล้วก็นโยบายที่สองซึ่งทั้งสองนโยบายเนี้ยสังเกตไหมเราล็อกข้อมือ แต่ล็อกในที่นี้ของครูคือต้องล็อกที่ข้อศอกปุ๊บโพโชะล็อก ล็อกอ่ะต้องมีจุดสิ้นสุดไปโอเคไหมหนึ่งปึ้งปึ้ง ดังนั้นการใช้มือในการสื่อสารของครูอะค่ะ มีสอง L มีอะไรบ้างนะหนึ่งลิงก์สองล็อกเก่งมากค่ะอ่ะมา